สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นะ จะมาเริ่มการทำคะแนนนะครับ พันธมิตรท้าดวลหรือกิจ VS นั่นเองนะครับ week นี้นะเราเจอกับ เซิร์ฟ1439 นะครับ ก็จะมา สอนการทำคะแนนเลยนะ ดูวันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 ไอ้ฝั่งซ้ายมือนะครับ ที่มันเขียนว่า1 Monday อ่ะบนสุดแถวแรก การทำคะแนนของวันนี้นะครับ ประกอบด้วยเรดาร์นะ ใช้กำลังกาย Stamina แล้วก็ EAP Hero นะครับ Drone Data นะครับ แล้วก็ Drone Part แล้วก็ Gather Go Iron Food อะไรพวกนี้คือการรวบรวมนะครับ แล้วก็ชิปก็คือ กล่อง นะ กล่องอะไรวะ <laughs> เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะไอ ตรงไอคอน VS เรามาดูตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดที่ ฝึกฝนเรดาร์จะกดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะพามาหน้านี้นะ ถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้แทนเนาะ แต่ถ้าเป็นวันของมันอ่ะเป็นขีดแถบสีฟ้าเนี่ยกดมามันจะเด้งมาหน้านี้ หรือว่ากดข้างบนทีมวันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือสถานการณ์โดยรวมนะว่า ของเราเนี่ยใครนำ ฝั่งเรากับฝั่งเขาเนี่ยนำอยู่เท่าไหร่ ฝั่งเราจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ฝั่งเรา นำอยู่เท่าไหร่นะ แต้มอันดับดูได้จากตรงนี้นะครับ อันดับวันนี้ อันดับสัปดาห์นี้ สัปดาห์คือรวมทั้งสัปดาห์นะครับ รวมจันทร์ถึงศุกร์เนาะ อันนี้คือเฉพาะวันนี้นะ ดูเป็นรายวันได้ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรอย่างเงี้ย แล้วอันนี้คืออันดับโดยรวมนะครับ ทั้งของเราและของเขา แต่ถ้ากดติ๊กที่มุมขวาล่างเนี่ย พันธมิตรของฉันเนี่ย มันจะขึ้นมาแค่พันธมิตรของเรานะครับ ว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่นะ มาดูทีมวันนี้นะครับ ว่า มันใช้อะไรบ้างนะ ก็คือภาพก็ดูจากซ้ายมือประกอบได้นะครับ เห็นไหม ใช้กำลังกาย 1 จุด ก็คือใช้ stamina แหละ ใช้ ออกตีมอนตีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้พลังนะครับ ได้คะแนนมานะ แล้วก็สำเร็จกิจเรดาร์นะฮะ เรดาร์เนี่ยเราจะใช้การดองเรดาร์นะ <laughs> สะสมเรดาร์ตั้งแต่ วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์เมื่อวานนะ ว่าพอวันนี้วันจันทร์ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาใช้เรดาร์ที่สะสมกันเนาะ กำลังกายก็คือตัวนี้นะฮะ ใช้กำลังกายตัวเนี้ย ไม่ว่าจะตีมอนตีอะไรที่มาใช้กำลังกายได้คะแนนหมดเลยนะ แล้วก็ทำกิจเรดาร์ เรดาร์ที่สะสมไว้เมื่อวานก็นี่นะครับ 34/35 เลยนะครับ อยู่ในนี้อีกของผมมีอีก 9 นะ ก็จะมาใช้ตัวนี้ทำคะแนนกันนะครับ ต่อไปนะครั้งเดียว EXP Hero อันนี้ใช้ EXP Hero ก็ได้เหมือนกันแต่แนะนำนะครับว่าอย่าใช้นะครับ EXP Hero เนี่ยเราจะเอามาใช้ในวันที่มันเป็นหัวข้อของการพัฒนาฮีโร่ตรงนี้โดยตรงนะครับวันที่4เนาะ มันจะใช้ทำคะแนนได้ดีนะครับเราจะไม่เอา EXP Hero เนี่ยมาใช้ในวันเรดาร์นี้นะครับแต่ว่ามันสามารถทำคะแนนได้แต่เราจะไม่ใช้นะ ต่อไปนะครับใช้ข้อมูลการต่อสู้โดรน ข้อมูลการต่อสู้โดรนอ่ะมันจะมาพร้อมกับกำลังกายตรงนี้นะครับหมายถึงว่าเอากำลังกายเนี่ยออกไปตีมอนนะครับเวลาตีมอนอ่ะมันก็จะได้ข้อมูลการต่อสู้เนี่ย โดย อัตโนมัติเลยนะอันนี้ไม่ต้องทำอะไรมันได้อยู่แล้วนะฮะ ใช้อะไหล่เครื่องบินโดรน1จุดอะไหล่เครื่องบินโดรนนะครับก็คือ ตัวนี้นั่นเองนะ นี่ อันนี้คือข้อมูลอะไหล่เครื่องบินโดรนนะครับเวลาเราอัพเวลโดรนขึ้นมาเราก็จะได้ คะแนนนะครับประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะอะไรอีกนะครับ แพ็กเกจอันนี้ไม่เกี่ยวนะ แล้วก็รวบรวมเสบียงรวบรวมเหล็กรวบรวมเหรียญทองเนี่ยก็เกิดจากการที่เรารวบรวมไว้ตั้งแต่คืนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ นี่ เมื่อวานเนี่ยผมเอาทัพออกไปฟาร์ม เนี่ยก็คืออย่างเงี้ยเราไปทำตั้งแต่คืนของวันอาทิตย์เนี่ยพอเช้าวันจันทร์มามันก็ยังไม่เสร็จเห็นไหมมันก็ยังไม่เสร็จพอเรา กดกลับมาจากพอมารวบรวมเสร็จหลัง9 โมงแล้วเนี่ยกลับมาปุ๊บ มันจะได้คะแนนนะครับคะแนนจะขึ้นมาทันทีเลยนะ อันนี้ก็กดกลับมาจริงๆมันจะมีหลอดคะแนนนะครับแต่ว่า ของผมเปิดในแท็บเล็ตไม่รู้ทำไมไม่ขึ้นนะ เห็นไหมเมื่อกี้นะครับ คะแนนมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนเกือบ 500,000 แล้วเนาะ อันนี้คือการทำคะแนนจากจุดแรกนะครับเวลาเรามาตีมอนตีอะไรเสร็จพอไอ้ ตรงนี้มันไม่เหลือแล้วเนี่ยเราก็เอาทัพออกไปฟาร์มอีกนะครับเพื่อให้มัน รับพละคะแนนได้อีกตอนเย็นนะครับ อันนี้คือจุดแรกในการทำคะแนนข้างล่างเนาะการรวบรวม ก็คือเอาทัพออกไปฟาร์มแล้วพอฟาร์มได้เท่าไหร่เวลาทัพกลับมาก็จะได้คะแนนจากส่วนของทรัพยากรตรงนั้นนะครับ ทรัพยากรเห็นไหม100เสบียงได้คะแนน40คะแนนเนี่ย อันนี้เมื่อกี้ได้เท่าไหร่เสบียงผมได้ 300,000 เนี่ย 400,000 เนี่ยเห็นไหม3อันเนี่ยได้มาเกือบล้านเนี่ยก็เอา1 ล้านหาร100แล้วคูณ40ประมาณนั้นเนาะ ก็เป็นคะแนนที่ผมได้ ต่อไปนะครับ ในส่วนของ เครื่องอะไหล่โดรนอันนี้ใช้กำลังกายออกตีนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ต่อไปกิจเรดาร์นะครับกิจเรดาร์ ดูคะแนนผมก่อนนะ อันนี้ 480,000นะครับ ผมจะทำกิจเรดาร์นะ การใช้แรงก็ทำกิจเรดาร์ก็ได้เงินได้คะแนนเหมือนกันนะ อันนี้ผมกดที่ผมทำไว้แล้วนะครับปึ๊บอันนี้เพื่อนช่วยกดรับได้รัวๆเลยนะ ต่อไปนะครับ ผมจะทำกิจเรดาร์นะ กิจเรดาร์นี่6กิจนะครับ เห็นไหมสำเร็จ6กิจต้องใช้พลังงาน60เนี่ย ผมกดกิจเรดาร์60ปุ๊บมันใช้แรง60 60 แรงเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้จาก 400,000 ขึ้นมา 800,000 แล้วนะครับ รวมถึงเรดาร์ที่ผมทำเมื่อกี้นะ แล้วก็กลับมาพอมันทำกิจแล้วก็รับกิจต่อ รับกิจก็ได้คะแนนนะครับ การรับกิจตัวนี้ก็คือได้คะแนนอยู่แล้วเนาะในสำเร็จกิจเรดาร์แล้ว ถ้าเราทำใช้แรงไปอีกมันก็ได้ไปอีกนะครับนี่นะครับ กดเอาแรงออกไปอีก 30 นะฮะ แรงนี้รับขึ้นมา 70 เนาะ แล้วก็มาเช็คที่ตรงนี้นะครับ กิจแข่งอาวุธนะ ตอนนี้เป็นการเพิ่ม EP Hero นะครับ ก็เพิ่ม EP Hero ก็ได้ทั้ง 3 กล่องนี้ด้วยในช่วงเวลานี้นะ แล้วก็ได้ทั้งกิจ VS ด้วยนะครับ ผมจะเพิ่ม หนึ่งอันนะ เพราะว่าไอ้3กล่องเมื่อกี้ ใช้ 26 นะครับ ใช้ 26 ล้าน ก็จะได้ 3 กล่อง อันนี้เพิ่มตัวนี้ผมจะเพิ่มเครื่องบินนะครับ 28 ล้านนะครับ กิจตรงนี้ก็จะได้ครบ 3 กล่องพอดีนะครับ แล้วก็จะได้บวกไปกับ อันนี้ด้วยนะ เห็นไหมได้1.2 ล้านแล้วนะครับ แป๊บเดียว อันนี้เป็นกล่องส่วนตัวนะครับ เปิดใครทำคนนั้นได้นะ เห็นไหมกล่องส่วนตัวนะครับ อันนี้ต้องทำนะครับ เพราะว่ามันได้ของคุ้มมากเลยเนาะ มาดูกันที่ตรงนี้ต่อนะครับ นี่ นะ ส่วนอันไหนที่ต้องออกโจมตีนะครับ ข้อมูลโดรนเนี่ยก็ จะต้องออกโจมตีจริงๆนะ นี่อันนี้นะครับ ออกโจมตีนะ ใช้กำลังกายอยู่ 10 นะครับ ใช้กำลังกายอยู่ 10 นี่ ออกตีเลยนะครับกำลังกายใช้อยู่ 10 นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ข้อมูลโดรน มันโจมตีแต่มันจะใช้ข้อมูลโดรนให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วอีกมุม อีกการทำคะแนนอีกจุดหนึ่งนะ ตอนนี้เท่าไหร่1.4 เมื่อกี้โจมตีไปแล้วนะ ได้ข้อมูลโดรนไปแล้ว คะแนนอยู่ที่ 1.4 ล้านนะครับ ผมจะมาเพิ่มเวลโดรนนะครับ กดอัปเกรดไปเลยนะ นี่นะครับ การเพิ่มเวลโดรนนะครับ นี่ได้คะแนนแล้วนะครับ คะแนนมาเรื่อยๆนะครับ ไหลมาเรื่อยๆเนาะ นี่ถ้าโชคดีก็จะได้ critical คูณ 2 คะแนนนะครับ แต่กดอย่างเดียวจะได้ประมาณ 25,000 นะฮะ อันนี้โดรนผมก็ ขึ้นเวล รู้สึกจะ 80 นะ โดน 80 แล้วนะครับ แล้วก็อัพไม่ได้แล้วครับ เพราะต้องใช้เฟืองนะ ต้องใช้เฟืองใช้เฟืองอยู่ 5 อันนะครับ 5 6 30 ต้องใช้เฟือง 300 อันถึงจะ ปลดล็อก 80 ได้นะ แล้วเพื่อที่จะไปอัพถึงเวล 85 นั่นเองนะครับ มาดูคะแนนกันนะ นี่นะครับ จากเมื่อกี้ล้านกว่านะครับ ตอนนี้ 4 ล้านนะฮะ คะแนนผมนะ 4 ล้านแล้วนะครับ เนี่ยเป้าหมายของผมก็คือเปิด 7.2 ล้านนะครับ เพื่อจะได้กล่องตัวนี้ กล่องตัวนี้มีดียังไงนะครับ ดูครับ ได้เหรียญแห่งความรุ่งโรจน์ 400 นะฮะ อันนี้คือเป้าหลักของผมนะครับ เหรียญรุ่งโรจน์เอาไปทำวิจัยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลยคือการทำคะแนนนะครับ ส่วนโดรนเนี่ยเราจะอัพเลเวลวันนี้ แต่กล่องโดรนอะไรโดรนตรงนี้อย่าพึ่งนะฮะ ตรงเนี้ย อะไรโดรนตรงนี้อย่าพึ่งเปิดนะฮะ เราจะเปิดกันวัน รู้สึกจะวันที่ 3 ป่ะ ใช่ครับ วันที่ 3 การวิจัยเห็นไหม เปิดใช้ 1 ส่วนประกอบโดรนนะ เราจะเอากล่องโดรนเนี่ยมาเปิดใช้ในวันที่ 3 นะฮะ ดูจากซ้ายมือประกอบก็ได้นะ ผมลงภาพพวกนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ ข้างในเนาะ อันนี้ก็คือการทำคะแนนนะครับของ วันที่ 1 นะครับ เราเช็คได้จากตรงนี้เลยนะ ก็คือฝึกฝนตรงนี้นะครับ ใช้อะไรอะไรมีอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับกับคลิปนี้การทำคะแนนวันที่ 1 ของกิจ VS ครับผม